อ่าสวัสดีครับผมวันนี้ Jump Hack ก็จะมา สอนใช้งานโปรแกรม Special Version สี่ นะครับผมเป็นโปรแกรมล็อกเป้าแล้วก็มองทะลุ แล้วก็เป็นโปรแกรมรวมฟังก์ชันนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาสอนใช้พวก bypass นะครับผมแล้วก็แนะนำฟังก์ชันต่างๆให้ดูนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกเลยเราโหลดปุ๊บก็จะได้มาเป็นไฟล์ประมาณนี้ครับผมแล้วก็เป็นไฟล์วิดีโอสอนใช้ bypass นะครับผม อ่า ให้เราเข้าเกมก่อนนะครับผม ก่อนที่จะเปิดโปรต่างๆ ให้เราเข้าเกมก่อน อ รอสักครู่ครับผม อ่าพอเรา เข้าเกมมาแล้วก็ ให้รอนะครับผมรอสองนาทีเพื่อทำการบายพาสนะครับผมถ้าเกิดเราบายพาสเร็วเกินไปเกมมันจะค้างนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะหยุดคลิปไว้รอสองนาที สักครู่ครับผม อ่าก็ประมาณสองนาทีแล้วนะครับผม สามหกแล้วก็ให้เรามาที่โฟลเดอร์โปรครับ ก็ทำการ คลิกขวาที่บายพาสครับผม run as อ่าแล้วก็มาที่เกมมอนตัวนี้ครับผมกด start address นะครับหนึ่งที อ่าเพื่อให้ค่ามันคงที่ครับ แล้วก็มาควบ หกตัวนี้นะครับผมดูที่ชื่อนะครับ แล้วก็คลิกขวา ทำตามนะครับผมคลิกขวาสองครั้ง หยุดสองครั้งนะครับ อ่าสำหรับการที่เราจะเลือก หยุดนะครับผมให้ดูที่ชื่อนะครับไม่ต้องไปดูที่เลขข้างหน้านะครับ ให้เราดูที่ชื่อหรือว่าสังเกตง่ายๆครับผม มันจะอยู่ที่ ข้างล่างของเจ็ดศูนย์สี่ศูนย์ครับ หกตัวนี้ มันจะอยู่ข้างล่างหรือว่าข้างบนนะครับผม ให้สังเกตดูแค่นี้ครับ แล้วก็ พอเราบายพาสเสร็จแล้วให้เรา ไปที่โฟลเดอร์โปรครับผม Run as Program ครับ รอสักครู่นะครับผม อ่าแล้วเราใส่ username password ที่เราเช่าโปรไว้ครับผม login จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับผม ให้เรากด Start ก็จะเป็นเมนูโปรขึ้นมาที่หน้าเกมนะครับผม ให้ออกตัวนี้ไปเลย สำหรับบางคนนะครับผมกด Start ไม่ติด แล้วกด Start แล้วเมนูโปรไม่โชว์นะครับผม ให้เรา คลิกขวาครับ แตกไฟล์โฟลเดอร์ตัวนี้ Copy ไฟล์พวกนี้นะครับผม เอาไปไว้ที่อ่า อ่า เอาไปไว้ที่ Windows แล้วก็ System หกสิบสี่ นะครับผม ก็ จะใช้งานได้นะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมเข้าเกมไปใช้ดูดีกว่า กด เอฟ หนึ่ง เพื่อปิดเปิดเมนูนะครับ เดี๋ยวผมเล่นด่าน Ghost ให้ดูก่อน สำหรับ special ตัวนี้นะผมใช้ใช้มอง Ghost ได้นะครับผม เห็นชัดเลยทีเดียว เดี๋ยวผมหยุดคลิปรอให้เล่นจบก่อนนะครับ อ่า กด เอฟ หนึ่ง ครับ แล้วไปเปิดฟังก์ชัน Ghost Champ นะครับผมก็จะเห็นอย่างนี้ ถ้าเราเป็นคนก็จะเห็นอย่างนี้เลยครับผม นี่คือตัวคนนะครับ ก็ สำหรับเวอร์ชันสี่ผมแก้ไขมุมมองที่สามแล้วครับผม ฟังก์ชันเอ้ยเวอร์ชันที่สามมันไม่ติด อ่ะก็ประมาณนี้ครับผมด่าน Ghost เดี๋ยวผมไปลองด่านพวก Bomb Match ให้ดูครับ อ่า Bomb Match ก็จะใช้ประมาณใช้เนียนๆก็จะมีออกตัวเร็วแล้วก็สี่ฟังก์ชันแรกนะครับผม พวกนี้แล้วก็มีล็อกเป้าอีกหนึ่งตัว ล็อกเป้าพอเราเปิดแล้วเรากด shift นะครับผมเพื่อล็อกเป้า ก็จะประมาณนี้เลย ก็จะประมาณนี้นะผม ถ้าสำหรับเราจะเล่นเนียนๆนะครับผม อ่า เอาไว้ห้องวอลแคนอะไรต่างๆก็ใช้ได้หมดนะครับผม อ่าแล้วเดี๋ยวผมหาห้อง Fear ให้ดู ก็ในด่าน Fear ก็จะเป็นฟังก์ชันอมตะครับผม ให้เราฆ่าตัวตาย ฆ่าตัวตายไปจนเราต้องกดใช้ชุบอะครับ ฆ่าตัวตายไปเรื่อยๆ อ่าแล้วเราเปิด อ่า เปิดอมตะสามวิครับผม แล้วก็กด อี เอส ซี หนึ่งครั้ง แล้วก็ Enter สองครั้งนะครับผม แล้วก็จะได้เป็นแสงอมตะอย่างนี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่ามันอมตะจริงไหมอ่า โดนบอสตบไม่เป็นอะไรนะครับผม ก็สำหรับด่านใหม่นะครับ ด่านใหม่ก็ผมแนะนำว่าให้ใช้เป็น อ่า ให้เช่าตัว เอ็กซ์ วี พี นะครับผม จะมีอมตะถาวรอยู่ ให้เราใช้ตัวนั้นแทนนะครับผม สำหรับด่านใหม่ ก็จะยืนบอสได้เลยทีเดียว สำหรับคลิปสอนใช้ Special Way เวอร์ชันสี่ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมา เดี๋ยวจะทำคลิปสอนอีกรอบครับ ขอบคุณครับ